และตอนนี้ Dr.Vii Clinic ของเราก็มีทีมแพทย์แล้วนะคะ หลังจากที่หมอผ่าคนเดียวมาอย่างยาวนานถึง เจ็ดแปด ปี สาเหตุที่ต้องมีทีมแพทย์เนี่ยก็คือเพราะว่าหมอเนี่ยผ่าคนเดียวใช่ไหมแล้วรับวันหนึ่งสามเคสเดือนหนึ่งมันรับได้ไม่เยอะแล้วคิวมันก็เริ่มยาว เราก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นหาคนมาช่วยดีกว่า การที่มีทีมแพทย์หรือว่ามีคุณหมอดารินกับคุณหมอกิฟเข้ามาช่วยในการผ่าตัดเนี่ยมาตรฐานของเราจะต้องยังคงอยู่นะคะคอนเซปต์หลักๆของการทำตาที่ Dr.Vii Clinic ว่าจะเป็นการทำตาที่มันดูเป็นธรรมชาตินะคะไม่เป็นหอยแครงอันนี้หมอย้ำเลยว่าต้องไม่เป็นหอยแครงนะถ้าทำไปแล้วแบบตาคนไข้เป็นหอยแครงนี่คือรู้สึกแบบไม่ได้อะเสียศักดิ์ศรีรอยเย็บต้องเนียนกริบนะคะไม่ไม่เป็นแบบรอยใหญ่ๆกว้างๆเป็นตะขาบความบวมช้ำต่างๆ อาจจะอยู่ในระดับพอๆกันแต่หมอเองหมอก็ทำมีมีบวมมีช้ำแหละไอ้เรื่องนี้มันคาดเดาได้ยากหน้างานก็คือต้องละเอียดแล้วก็ทำให้ดีที่สุดใครที่กำลังมองหาคิวทำตาสองชั้นช่วงนี้มีโปรโมชั่นเคสรีวิวด้วยค่ะ แต่ถ้าใครไม่รีบแล้วอยากทำกับหมอจริงๆก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
Dr.Vii Clinic.